สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนูแหม่มสุริวิภาบ๊อบบี้จับลูกสาวน้องแอลลี่ถ่ายแบบริมสระว่ายน้ำน่ารักน่าเอ็นดูทั้งครอบครัวเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับพิธีกรรุ่นใหญ่สุริวิภาตังกุลวัฒนาหรือที่หลายคนคุ้นชินในนามหนูแหม่มเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านของหนูแหม่มนั้นได้แต่งงานอยู่กินกับสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตพูนพิพัฒน์มานานร่วม ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาทซึ่งก่อนหน้านั้นทางด้านของหนูแหม่มก็ได้ตัดสินใจรับลูกสาวน้องแอลลี่มาเลี้ยงเพื่อเติมเต็มเป็นความสุขของครอบครัวหลังทั้งคู่พยายามมีลูกด้วยกันมานานหลายปีแต่ก็ไม่สำเร็จอีกทั้งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งหนูแหม่มและบ๊อบบี้นั้นก็หลงรักลูกสาวตัวน้อยกันสุดๆเรียกได้ว่าสร้างความสุขให้ได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆล่าสุดทางด้านของหนูแหม่มได้ออกมาโพสต์รูปครอบครัวถ่ายแบบกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาริมสระว่ายน้ำกับสามีบ๊อบบี้โดยมีตุ๊กตาตัวน้อยอย่างน้องแอลลี่มาร่วมเฟรมครอบครัวด้วยเรียกได้ว่าช่างเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นจริงๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ